วัดพระบาทตีนนกลองเข้าไปดูสักกำหรอก วัดพระบาทตีนนกเนาะ ยังไม่เคยมาสักเตื้อ
อีก600 เมตร กลับรถ
โอ้พระบาทตีนนกนี่ก็หมอกขี่รถถีบมานี่ กำลังม่วนนะเนี่ย ถนนเป็นถนนซีเมนต์ สบายมากถ้าคนชอบรถถีบ ต้องมาเส้นนี้ดู ก้อยๆไต่ขึ้นไปม่วนดี บ่ได้เจ๊งอะไรอย่างนักหนา หมอกสาร หมอกม่วนนะเนี่ยหมอกทางจริงนี่ขี่รถนี่ม่วนเลยอะ วัดพระบาทตีนนกบ่เคยมาสักเตื้อ วันนี้มาแล้วครับ อ๋อตั้งบนพอวิวตั้งลุ่มไปนะครับนี่ อ๋อตั้งหน้านี้แหละครับวัดพระบาทตีนนก
กลับรถ
ถึงแล้วครับวัดพระบาทตีนนก เดี๋ยวเข้าไปดูตรงในก่อน ตอนนี้ผมมาถึงวัดพระบาทตีนนกแล้วครับ นี่มันมีวิหารหลังน้อยอยู่ เงียบปิ้งเลย มันมีคน วิหารเป็นหลังน้อยดีเท่า มีพระธาตุดอย
จะเห็นหน้าไหมเนี่ย
เป็นมีศาลาชุดชมวิวต้นนี้ตัวนี้ครับ ถ้าหน้าตรงหน้านาเปิดปลูกข้าวเขาจะงามขนาดเนาะ ตั้งลุมปูเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นตางเตียวขึ้นมา ที่ผมกายมาตะกี้นะครับเนี่ย เส้นที่ผมมาตั้งปุ่น นี่ตางเตียวขึ้นมาสามารถเดินมานี่ก็ได้ บ่ฮู้ว่ามีกี่ขั้นนะครับแต่ว่าผมมาด้วย รถยนต์นะครับมาทางหลังนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูศาลาตรงนี้ก่อน บรรยากาศดี ศาลาตรงนี้ลมเย็น โอ้ยงามดีนะครับนี่ บ่เคยมาเห็นวิวตัวนี้นี่งามขนาดเลย อันปุ้นก็ให้จะเป็นดอยสะเก็ดละฮะ วัดพระบาทตีนนก ตำบลหนองแหย่งนี่กะอำเภอสันทรายเชียงใหม่ มีวิวบรรยากาศทั้งเพโตยนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนครับ ฤดูหนาวเขาจะงามขนาด ตอนนี้ผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบ ถ่ายจาก ศาลาชมวิวตรงนี้นะครับบอกว่าชื่อศาลาอย่าง ตรงขวานี่เป็นวัดวิหารวัด ตรงซ้ายมือนี่เป็นหันวิวของ สันทรายและก็ดอยสะเก็ด ตรงปุ้นเป็นดอยสะเก็ด อันนี้เป็นวิหารของวัดพระบาทตีนนกนะครับหน้าวิหาร เป็นวิหารหลังน้อยๆ เดี๋ยวจะเข้าไปแอวทางในก่อน อ๋อเป็นวิหารหลังน้อยๆ วิหารหลังนี้ก็บ่ได้วิจิตร อะไรอย่างนะครับ แต่ก็งดงาม มีน้องหมาเฝ้า มีพระประธาน ด้านหน้าวิหารนี่ก็จะเป็นวิว งามดีครับ ฝั่งทางหลังวัดกะ ข้างๆวัดเนี่ยนี่ งามดีเหมือนกัน บ่ฮู้ว่าเจ้าหมู่ได้เคยมาแอ่ววัดพระบาทตีนนกกะครับ ถ้าบ่เคยมาแนะนำมาเนอะ ลองเสิร์ชคำว่าพระบาทตีนนก แล้วก็ตอย GPS มาเนอะถ้าบ่เคยมานะ อันนี้เป็นพระปรางถวายเนตร อันนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบของวัดพระบาทตีนนกนะครับ มีศาลา เป็นวัดน้อยๆที่บ่ได้วัดใหญ่โตอย่าง ตั้งหลังพระวิหารก็จะมีพระธาตุอยู่ มีเจดีย์ธาตุอยู่ มีรูปปั้นของครูบาศรีวิชัย เนี่ยมีศาลาเนี่ย มองเห็นได้วิวจัดงามเลย แต่ผมบอกว่าถ้าหน้านานี่เขียวเปิ่นปลูกข้าวจนเขียวกันนะ ถ้าจะงามขนาด น้องเป็นชื่อลูซี่นะครับ มาประจำวัดพระบาทตีนนก ตำบล
หนองแหย่ง
หนองแยงอำเภอสันทรายนะครับ มีเป็นกู้เน้นชื่ออย่างนะครับ
เน้นที
เน้นที
ครับ
อ๋อ เน้นที <laughs> มีหมากี่ตัวครับเนนครับ
หมายโอ้8-9ตัว
8 ก็ตัวกัน
เกิดใหม่5ตัว
เกินมา5 ตัว
ครับ
อันนี้เป็นแม่เนาะ
อันนี้เป็นอันนี้บัดเจที่แต้มจะมาวัดลูกจากตังหลุมมา
กะ
ขึ้นมาอยู่ตำบลเลย
ครับมาแล้วไปยอมปีบานบอก
<laughs> มันไม่ยอมลง
แสดงว่าเจ้าอยู่แถวเนี้ยเนาะ
ครับ
โอ้ชอบบรรยากาศน้องลูซี่นี่เป็นชอบบรรยากาศวัดกลายเลยกลายจากหมาบ้านกลายเป็นหมาวัดไปเลยนะ <laughs> แล้วเจ้าของเพิ่นมาหันกันนี่
เจ้าของขึ้นมาห้องอยู่
ขึ้นมาพ่องไงเนาะเพิ่นก็เลยให้อยู่ตัวเน้นตัววัดเนี่ยเนาะ
ครับ
ฮะลูซี่ฮะไปยำปีกบ้านนะ <laughs> ลูซี่ไปให้ก่อนมาทำกำเหรอลูซี่ลูกมาทักทายแล้วก็ปีกเป็นหนังต่อฟังการสนทนาเดี๋ยวสัมภาษณ์เนนก่อนแล้วเนนแหมตนไปไหน
ตนตัดต่องานในห้อง
อ๋อ ตัดต่องานวิดีโอกะ
ครับ เป็นงาน กลุ่มงานอย่างนะครับ
อ๋อแล้วเณรไปเรียนหนังสือตัวก่อ
เรียนอยู่ครับ
เรียนที่ไหนครับ
เรียนโรงเรียนดอยสะเก็ดพดุงศาสตร์หนองบัว
หนองบัวนี่นะ
ครับ
อ๋อแล้ววันนี้วันเสาร์ติดเนาะ
ปิดเทอมแล้วครับสอบเสร็จแล้ว
ปิดเทอมแล้วกะ อ๋อ แล้วแฮมโตนนี่เณรเป็นคนที่ไหนอะ
เห็นตนนี่ ดอยสะเก็ดเหมือนกัน
ดอยสะเก็ดเหมือนกัน
ครับ
อ๋ออยู่สองตน
ครับ
ม่วนเนอกดูต่างเนาะ
ครับเงียบดี
ครับ รัฐสถาบ้านนี้นักก็เน้น
หนักครับ
นักกะ
หนักอยู่
จะเป็นสถาของบ้านอย่างอะ
ของ บ้านดอยบ้านพระบาทตีนนกก็เปิ่นก็ขึ้นมาผม
เพิ่นก็ขึ้นมาพ้องเห็นเนาะ
ครับ
อ๋อ เพิ่นฮ้องว่าวันนี้วัดบ้านดอยกะ
มันจะมีหลาย มันมีหลายหมู่บ้าน
มีหลายหมู่บ้าน
ครับแต่เปิ่นจะขึ้นมารวมตัวกัน
อ๋อ
ทำ
มารวมตัวกันที่นี่เนาะสถานะก็
ครับ หนัก
กี่ร้อยหลังเนาะ
โอ้200 200กว่าหลัง
เราสนร้อยกว่าหลังเนี่ยนะ แล้วเน้นจังไปบิณฑบาตตั้งลุ่มก่อน
มันบ่มีโยมใส่
มันมีโยมใส่
ครับ
อ๋อ
ถ้าโยมเพิ่นจะใส่เพิ่นจะบอกแล้วเราก็ลงไปรับบิณฑบาต
อ๋อประสานขึ้นมาเองเนาะ
ทั้ง ครับผม
ในนั้นนี่เป็นจำลองไว้เนาะ
ครับผม
ขนาดเต้าของจริง
ครับ
ที่เปิ้นเมื่อก่อนมันจะอยู่ใต้เนี่ยเนาะ
ครับผม
แล้วเปิ้นสร้างพระธาตุคอมไว้นะ
ครับ
อันนี้ครับพระบาทตีนนก เนี่ยถึงว่าเนี่ยผมว่าชื่อพระบาทตีนนกมันอย่างใดผม จะถามไผดีเนาะ เนี่ยที่มาของชื่อวัดพระบาทตีนนกครับ ประมาณสัก โอ้ยสักศอกปลาย มีสามตีนสามขา อ๋อ เดี๋ยว น้องหมา น้องหมา ห้าตัว แม่มันชื่อแม่นี่
สังสนี
สันสนี <laughs> อ๋อ แม่หมานี่ชื่อสันสนี ตีบัจใจสันสนี หนีซวงอะซ้ำซวงอะ <laughs> มีลูกตึง แม่สันสนีมีลูกตึง ห้าตัวกันครับนี่ น้องหมาสีดำ สีขาวนี่ ปุ๊กลุกนะฮักนะจังนี่ <laughs> อู้อู้ นี่นี่ นี่นี่ น้องหมากำลังนะฮักนะจังนี่ เจ้าหมูใครได้กันเนี่ย <laughs> ถ้าเจ้าหมูใครได้มาขอได้เนาะ
ได้มีคนจองแล้วครับ
<laughs> มีคนจองแล้วครับโอ้ครับขอบคุณครับ
มีคนจอง
กิดจองหมดเลย
เรือสองตัว
เหลือสองตัว
ตอนนี้มีคนจองไว้สามตัว
สามตัว เอาไปได้แล้วกันนะเนี่ยเนาะ
รอมันพ้น น้ำนมก่อน
กำลังน่าฮักเลย นะครับ สำหรับวันนี้ตีปลาไม่แอวัดพระบาทตีนนก หนองแหย่งสันทรายกับไว้แต่อีกก่อน ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญเจ้าหมู่มาแอวเนอร์ วัดน้อยๆมีเณรดูแลอยู่สองตน บรรยากาศโดยรวมทั่วไปนะครับ สำหรับวันนี้ตะอีกก่อนนะครับ สวัสดีครับ